ต่อไปวิธีการหาเงินแบบที่สองสำหรับใครที่บอกว่าเล่นไปถึงระดับหนึ่งละ วิธีการหาเงินแบบที่สองก็คือการเล่นอีเวนต์ครับ คุณรู้ไหมเวลาที่คุณเล่นอีเวนต์เนี่ย คุณจะได้เงินเยอะพอสมควรเลยนะฮะ คุณจะได้เงินอยู่ที่ประมาณรอบละ ห้าร้อยถึงสองพัน บางรอบก็ สามพัน Energy Link นะครับ อืม ถ้าอยากได้เงินเยอะๆ เล่นอีเวนต์บ่อยๆครับ ช่วยได้อีเวนต์นะฮะ ลองดูมีอีเวนต์อะไรมาไปเล่นทุกอีเวนต์เลยไปทุกอีเวนต์ ปรากฏว่าได้เงินเพิ่มขึ้นครับ ได้เงินเพิ่มขึ้นโดยที่ไม่รู้ตัวเพราะว่าไปเล่นอีเวนต์นะฮะ แนะนำเลย อีเวนต์ช่วยคุณได้ แล้วยิ่งยิ่งหลังๆในอีเวนต์แบบอีเวนต์เวลสูงๆเงี้ยฮะ ได้ที สามพัน สี่พัน ห้าพัน สามพัน สี่พัน ห้าพัน อะไรเงี้ย ก็โอเคนะ ก็ไม่แย่นะครับ ก็ใช้ได้อยู่ อืม หรือไม่ก็อีกวิธีหนึ่งนะที่คิดได้ก็คือการเปิดกล่องกล่องน้องดุกดิกอะครับ พวกน้องพอมอพิกอะครับ มันจะมีกล่องที่ซ่อนอยู่ตาม map เนาะ เออ ไปเปิดกล่องลับอะไรพวกเนี้ย กล่องที่ซ่อนอยู่ตาม map ครับ ถ้าเกิดน้องไปได้ไล่เปิดเนี่ย น้องจะได้ Energy Link เยอะมาก หรือของแต่งปืนนะฮะ น้องไปเก็บของแต่งปืนน้องก็ได้ Energy Link เยอะนะฮะ อืม หรือไม่ก็อีกอย่างหนึ่ง อีกวิธีหนึ่งก็คือ อีเวนต์ครับ น้องเคยเห็นไหมเวลาเล่นที่เล่นในเกมอะฮะ แล้วมันจะมี เรียกว่าไงเดีย มีแบบว่าเป็นแสงสีชมพู เป็นแบบวงๆกลมๆ แล้วมีแสงชมพูลงตรงพื้นข้างหน้าอะไรเงี้ย เคยเห็นไหม เป็นอีเวนต์นะครับ อืม เดี๋ยวมันจะ random ขึ้นมาใน map อะแล้วเราวิ่งเข้าไปเล่นนะครับ มันก็ได้ Energy Link เหมือนกันนะฮะ เออ นี่คือวิธีการหา Energy Link เนาะสำหรับใครที่หาไม่เป็นหรือหาไม่ได้เนาะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะวิธีการหา Energy Link มีใครอยากถามอะไรเพิ่มเติมไหม?